สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับห้องเรียนออนไลน์นะครับแน่ของยุคโควิด 2019 by ครูชินนะครับนะครับวันนี้เราจะมาสอนวรรณคดีในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับชื่อเรื่องว่าลิลิตตะเลงพ่ายนั่นเองถ้าพูดถึงคำว่าลิลิตตะเลงพ่ายหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยอาจารย์คืออะไรอะ ไม่รู้จักเลยอะแต่ถ้าเกิดครูพูดว่าพระนเรศวรมหาราชรู้จักไหมรู้จักหรือก้านกล้วยช้างก้านกล้วยรู้จักไหม อันนั้นก็คือหนึ่งในประวัติศาสตร์ถูกไหมวรรณคดีเรื่องนี้เหมือนกันก็เป็นวรรณคดีที่แต่งตามพงศาวดารของกรุงศรีอยุธยาเหมือนกันเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระนเรศวรที่ทำศึกชนะใครพระมหาอุปราชาของพม่านั่นเองนะครับโดยเรื่องนี้ก่อนอื่นเลยพูดถึงชื่อเรื่องเลยลิลิตตะเลงพ่ายลิลิตหมายถึง ลิลิตหมายถึงคำประพันธ์ชนิดหนึ่งที่มีการสอดใส่เฮ้ยไม่ใช่มีการสอดแทรกเข้าไปในคำประพันธ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นร่ายสุภาพโคลงสองสุภาพโคลงสามสุภาพแล้วก็โคลงสี่สุภาพจนกลายเป็นคำประพันธ์ชนิดนี้ นะครับและเป็นเรื่องออกมาเป็นลิลิตตะเลงพ่ายต่อมาคำว่าตะเลงตะเลงหมายถึงตะเลงตะเลงเตงเตงไม่ใช่ตะเลงไม่ใช่เครื่องดนตรีต่างๆแต่ตะเลงมีความหมายหมายถึงมอญแต่ในคำประพันธ์รับเรื่องนี้นะครับบทวรรณคดีเรื่องนี้ตะเลงเนี่ยหมายถึงพม่าด้วยเพราะตอนนั้นเนี่ยพม่ามีการทำไม ยึดอำนาจของมอญนั่นเองก็คือเป็นเมืองขึ้นนั่นเองก็เลยรวมทั้งพม่าทั้งมอญเลยบางตำราอาจจะบอกมอญบางตำราบอกพม่าก็คืออันเดียวกันนะครับต่อมาพ่ายพ่ายหมายถึงอะไร แพ้ ก็คือเรื่องนี้ก็คือทำไมพม่าหรือมอญแพ้ไทยนั่นเองแพ้กรุงศรีอยุธยานั่นเอง ผู้แต่งคือสมเด็จพระสมณเจ้ากรมปรมานุชิตชิโนรสครูเคยสอนไปแล้วว่าเรื่องนี้มันแซ่บมากต้องใส่ผง ไม่ใช่ คล้ายๆกันชื่อแบบอะไรอย่างเงี้ยให้จำเวลาหลักการจำมันจำเยอะไม่ได้ถูกไหมเราต้องจำอะไรชรสเอากรมปรมานุชิตชิโนรสใส่แล้วก็แซ่บเลยเรื่องโดยเรื่องนี้นะครับแบ่งออกเป็น2ฝ่ายนะฝ่ายแรกก็คือฝ่ายของหงสาวดีกับอีกฝ่ายหนึ่งก็คือกรุงศรีอยุธยาฝ่ายหงสาวดีก็จะมี เจ้าหงสาวดีถูกไหมแล้วก็มีลูกชื่อพระมหาอุปราชาทีนี้เจ้าหงสาวดีเนี่ยก็มีชื่อนะชื่อว่านันทบุเรง ส่วนฝ่ายกรุงศรีอยุธยาก็คือพระมหาธรรมราชาถูกไหมพระมหาธรรมราชาก็มีลูกมีพระโอรสชื่อองค์ดำกับองค์ขาวนะครับหรือพระนเรศวรกับพระเอกาทศรสนั่นเองนะครับโดยที่สองเมืองนี้มาทำศึกแล้วก็มารบกันได้ยังไงเพราะอะไรเพราะเหตุที่ว่า นี่เหตุแรกเลยก็คือประการที่1เลยเหตุแรกก็คือมีการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินนั่นเองผลัดเปลี่ยนแผ่นดินว่านครารามีผลัดเปลี่ยนดินเปลี่ยนราชเยียววิวาทชิงฉัตรเพื่อกษัตริย์สองสู้บ่อร้างรู้เหตุผลควรญาติยมไปเยือนก็คือทำไมมีการผลัดเปลี่ยนแผ่นดิน พอผลัดเปลี่ยนแผ่นดินทีนี้ทำไมพระเจ้าหงสาวดีก็เลยมองว่าเฮ้ยมันเป็นช่วงเวลาสำคัญละที่มันโอกาสดีมากที่เราจะไปตีกรุงศรีอยุธยาแล้วยึดกรุงศรีอยุธยามาเป็นของหงสาวดีก็เลยส่งพระมหาอุปราชาเนี่ยมาทำยุทธหัตถีกับพระนเรศวรแต่เหตุการณ์คือเมื่อพระมหาอุปราชาได้ฟังสิ่งที่พ่อตัวเองเนี่ยบอกมาแล้ว พระองค์เนี่ยได้ไปดูดวงมาก่อนนี้หน้าและหน้านี้ละแล้วพระองค์มองแล้วว่าทำไมดวงของพระองค์คือทำไมถึงฆาตจะต้องเดสมอลเล่อะต้องตายอะ ก็เลยทำไมแบบพ่อแบบไม่อยากไปอะไม่อยากไปเลยกลัวตาย นะก็เลยแจ้งเหตุให้พ่อว่าเนี่ยนะตามคำประพันธ์เลยผู้ข้าบาทบงโหนควรคงทำนายทายพระเคราะห์ถึงฆาตกลัวตายพ่อต้องตายแน่แต่พ่อทำไมพ่อได้ฟังปุ๊บพ่อก็ไม่ฟังจ้า ประชดประชันสุดฤทธิ์แต่ประชดประชันเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นบอกว่าอิจฉาลูกอิจฉา กษัตริย์กรุงศรีอยุธยาเนาะที่มีลูกอยากให้รบก็ไปทำการรบไม่เห็นเหมือนของเราเลยแต่อันที่เจ็บมากๆเลยนี่ แม้นเจ้าคลายเคราะห์กาดจงอย่าญาติยุทธนา เอาพัตตาสตรีสวมอินทรีย์สางเคราะห์ แรงไหม แรงก็คือทำไมถ้ากลัวมากก็ทำไมเอาเสื้อผ้าผู้หญิงมาสวมใส่เลยเพราะมันจะได้ไหมมันจะได้ส่างไปอย่างที่ลูกกลัวมันจะได้ส่างไปเลยตอนนั้นพระมหาอุปราชาได้ยินปุ๊บ ทำไมดีใจหรือเสียใจ ดีใจเนาะแบบดีใจได้แต่งหญิงเนี่ยไม่ใช่ก็เลยทำไมรู้สึกว่าเฮ้ยคำพูดนี้มันแรงมากสำหรับชายชาติทหารที่แบบชายแบบกษัตริย์อะชาติกษัตริย์อะก็เลยทำไมยอมที่จะไปทำการรบครั้งนี้ให้พอไปทำการรบครั้งนี้เกิดขึ้นคือก่อนอื่นเลยก่อนจะไปเนาะถ้าในพงศาวดารอะไม่มีประวัติ ก่อนจะไปรบอะเนาะในพงศาวดารไม่มีประวัติศาสตร์ก็ไม่มีแต่คำว่าวรรณคดีมีได้จ้ะ ก็คือเป็นการลาภรรยา ไปลาต่างๆด้วยถ้อยคำต่างๆคำประพันธ์ต่างๆเพื่อให้แบบรู้ว่าแบบว่า รักภรรยามากๆอ่ะ พ่อก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นพอให้ไปพ่อก็เลยสอนนิดนึงสอนเกี่ยวกับการรบนิดนึงสอนลูกทั้งหมด8ข้อ8ข้อข้อแรกเลยเขาบอกว่าศึกษากลยุทธ์หรือศึกสงครามอย่างแท้จริงอย่าศึกษาแบบตื้นๆให้มันศึกษาจะได้เอาความรู้เนี่ยไปทำการรบได้ต่อมาอย่าคะนองตนอย่าทำตามตัวเองชอบอ่ะเข้าใจปะแล้วก็อันที่3คือทำไม เหตุเบื้องโบราณที่เขาพูดไว้ยังไงอ่ะเขาจดบันทึกไว้หรือเขาไงให้ศึกษาแล้วก็เชื่อเพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำไมมันเกิดมาแล้วนะมันเกิดมาแล้วมันจะสามารถเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตได้อ่ะต่อมาเอาใจทหารคือทำไมถ้าเราใจเขาใจเราอ่ะถ้าเราให้ใจเขาเขาจะให้ใจเราเขาก็จะสู้ยอมตายเพื่อเราถูกไหมต่อมาอย่าละคนคนใกล้เกือบพวกกับคนโง่ก็คืออย่าไปยุ่งกับคนโง่คนเขาอ่ะเข้าใจไหมแล้วก็ต่อมาคือ1รู้อ่ะทีนี้บทที่6ดูที่6นะที่6เนี่ยคือเขากำลังจะบอกว่าการรบทุกครั้งถ้าเรารู้เขารู้เรารบ100 ครั้งก็ทำไมชนะ100 ครั้งถูกไหมให้รู้วิชัยสงครามให้มากๆนะครับอ่ะแล้วก็ต่อมาคือ1บำเหน็จให้แก่ขุนพลก็คือถ้าทหารทำดีอะไรดีเราก็ควรทำไมควรมีรางวัลให้เขาถูกไหมเป็นสิ่งน้ำใจเขาจะได้แบบอยากทำเยอะๆมากขึ้นนะครับอ่ะแล้วก็ต่อมาอย่าหย่อนวิริยะอย่าเกียจนั่นเองก็คืออย่าให้มีความอุตสาหะในการจะทำอะไรต่างๆจะได้ประสบความสำเร็จนี่ก็คือคำสอนของพ่อที่ให้ลูกก่อนที่ลูกจะไปทำไมไปรบ มันเศร้าใจอยู่นะต้องไปรบอ่ะ อ่ะแล้วต่อไปนะครับก็คือระหว่างที่จะไปรบเนี่ยก็ต้องเดินทางเนาะพอเดินทางก็ไปเจอธรรมชาติมากมายเลยแล้วทำไม คิดถึงเมีย <laughs> คิดถึงเมียก็ได้เอาธรรมชาติเนี่ยมาทำไมมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาพรรณนาถึงความเป็นที่รักอ่ะบทนี้เด่นอยู่นะลองบทดูบทนี้สลัดใดใดสลัดน้องแน่นอนไพรีเพราะเมื่อมารารอนเสิกใสสละสละสมรเสมอชื่อไม้นา นึกระกำงามไม้แม่นแมนทรงเรียมก็คืออะไรไปเจอสลัดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสลัดใดมันไม่ได้สลัดยากเลยอ่ะเท่ากับทำไม มันไปเจอต้นสลัดแล้วมันเอ้ยสลัดใดมันไม่ได้สลัดยากเลยแต่ทำไมมันแบบสลัดน้องมันจากใจพี่มันยากเหลือเกินอ่ะ เวอร์ปะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือสละสมรคือไปเจอต้นสละไปเจอไอ้ผลสละ แบบเฮ้ยสละแต่ทำไมพี่ไม่สามารถสละน้องจาก ความรู้สึกของพี่ได้เลยอ่ะ ยังไม่หมดเท่านี้ยังไม่หมดเท่านี้ นอกจากสละแล้วยังมีระกำระกำ เห็นไหมนึกระกำนามไม้เจอต้นระกำก็ทำไมนึกถึงความระกำช้ำชอกที่ทำไมต้องจากนางอันเป็นที่รักเวอร์มาก เวอร์มากอ่ะต่อมายังไม่หมดนี้อีกไปอีกสักแป๊บหนึ่งไปเจออีกต้นสายยูด ยูดไม่ใช่แล้วก็ไม่หยุดนะไม่ใช่หยุดมีอะไรกันไม่ใช่ไปเจอต้นสายหยุดหยุดกลิ่นฟุ้งยามสายสายบ่หยุดเสน่หายหานเศร้ากี่คืนกี่วันวายวางทเวศลาแม่ทวินทุกปวดค่ำเช้า หยุดได้ฉันใด ก็คือเขาบอกว่าดอกสายหยุดเนี่ยปกติเนี่ยเวลาสายๆกลิ่นมันจะจางหายไปใช่ปะแต่ทำไมอ่ะความรักของพี่อ่ะมันใสแล้วมันก็ยังทำไมมันยังคงอยู่อ่ะมันไม่หายไปเลยอ่ะ กี่วันมันก็ไม่หายอ่ะเนี่ยเอาไปเปรียบอันนี้ก็คือความแสดงถึงความโรแมนติกของพระมหาอุปราชาที่แบบเอาพันไม้ต่างๆเนาะมาแสดงถึงความรักที่ถึงพระสนมของตัวเอง นะครับอันนี้ก็คือดอกสายหยุดเนาะอ่ะต่อมาเมื่อเดินทับไปปุ๊บสักแป๊บหนึ่งไปถึงพนมทวนเกิดเหตุการณ์ธรรมชาติที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ก็คือทำไมเกิดพายุเลยนี่เกิดเป็นหมอกมืดห้องเวหาหนแฮ ลมชื่อเวลัมพาพัดคลุ้ม หวนหอบหักฉัตราคดขาด ลงแล แลทุลีกลับกลุ่มเกลื่อนเพียง จากผัน โอ้จากผันเลยอย่างงงมากเขาบอกว่าเกิดเหตุการณ์คือทำไม เกิดตลบอบอวนหมดเลยแล้วมันเกิดเหตุการณ์ลมเพลลำพันแล้วทำให้ฉัตรของพระมหาอุปราชาหัก จากที่ตัวเองแบบ รู้อยู่แล้วว่าตัวเองดวงไม่ดีอยู่แล้วอะแล้วมาแล้วฉัตรหักอีกอะ ก็ยิ่งแบบ เนี่ยโอ้มันน่าสนใจนะ แต่แบบก็เลยเรียกโหรเข้ามาทำนายโหรก็พูดเหมือนเดิมแหละคือแบบ ถึงคาดก็รู้แต่แบบเดี๋ยวก็กลายเป็นดีนะอะไรเงี้ยต้องรอเวลานิดนึงอะไรประมาณเนี้ย แต่พระมหาวราชาก็รู้อยู่กับใจตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบรู้ใจตัวเองอยู่แล้วว่ามันเป็นแบบอ่ะพอเมื่อกี้พอมันฉัตรหักใช่ไหมจากที่มันเศร้าอยู่แล้วมันก็เลยทำให้คิดถึงไปหมดเลยอ่ะคิดถึงทั้งเมียคิดถึงทั้งพ่อเลยที่ตัวเองจะไม่สามารถที่จะกลับไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แสดงความกตัญญูต่อพ่อได้อะไรเงี้ยก็แบบว่าพรรณนาหลายสิ่งเลยแต่ว่าครูไม่ได้ยกมานะเพราะว่าถ้าอยากดูไปศึกษาในหนังสือเอาเนาะอันนี้ครูยกแค่บทเด่นๆมาให้ดูแล้วกันอ่ะต่อมาประการต่อมาก็คือพระนเรศวรฝ่ายของพระมหาอุปราชาเนี่ยที่ทรงฉัตรหักแล้วที่แบบลางไม่ดีติดคาดแล้วเนี่ยมันยังมีมากกว่านั้นก็คือพระมหาอุปราชาโดนมาเยอะแต่อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายพระนเรศวรพระนเรศวรทำไม โอ้พระนเรศวรแบบดวงดีอะไรขนาดนั้นนะคือทรงพระสุบินฝันว่ามีไปฝันว่ามีอ่ะเขาเรียกว่าน้ำไหลหลากมาแบบหาใหญ่เลยมาจากทิศตะวันตก ทิศตะวันตกแล้วก็พระองค์เนี่ยสามารถเดินทวนกระแสน้ำไปแล้วก็ทำไมไปเจอกับสัตว์ชนิดหนึ่งไปเจอกับคอโคไล <laughs> ไปเจอกับ จระเข้โอ้แล้วพระองค์ก็สามารถเอามีดดาบมีดเขาเรียกว่าแสงดาบของตัวเองอะฆ่าจระเข้ได้ด้วยมือของพระองค์เองพระนเรศวรก็ทรงแบบ จับบรรทมแล้วก็เรียกโหรเข้ามาทำนาย โหรก็เลยบอกว่าอ๋อน้ำหาใหญ่ที่มาจากทิศตะวันตกอ่ะคือทำไมกองทัพของพม่าที่มันจะมาเยอะมากๆแล้วพระองค์เนี่ยสามารถผ่ากองทัพพม่าไปแล้วไปเจอ จระเข้ไม่ใช่ไปเจอพระมหาอุปราชาแล้วสามารถฆ่าพระมหาอุปราชาด้วยมือของพระองค์ได้ก็เลยทำให้ตอนแรกพระนเรศวรที่แบบมั่นใจอยู่แล้วว่าโอ๊ยจะสู้กับพระมหาอุปราชาก็ยิ่งทำไม ก็ยิ่งมั่นอ่ะ ก็เลยแบบยิ่งมีความมั่นใจในการทำศึกครั้งรบครั้งนี้มากๆอ่ะดูคำประพันธ์นะคำประพันธ์ก็คือสิ่งคำศัพท์ที่หนูน่าจะต้องเรียนรู้ก็คืออ่ะคำว่ากุมพีกุมพีก็คือจระเข้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ คำว่าอะไร แดนตกแดนตกก็คือทิศตะวันตกนั่นเองที่ครูเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนาะต่อมาเทวันแสดงเหตุให้สังหรณ์สังหรณ์ก็คือการฝันหรือการนิมิตต่างๆเนาะอ่ะต่อมาอีกอันหนึ่งสิ่งที่ต้องรู้คือคำว่าสุมสุมานสุมสุมานนอกจากคำว่ากุมพีจะแปลว่าจระเข้แล้วยังมีคำศัพท์อื่นที่แปลว่าจระเข้อีกก็คืออันนี้ก็คือคำว่าสุมสุมานนะครับโดยสุมสุมานเนี่ยเป็นคำไวยพจน์ที่แปลว่าจระเข้นะเราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับคำไวยพจน์หนึ่งแล้วนะอ่ะต่อมา ก็เลยฆ่าแล้วก็เหือดหายเหือดก็คือทำไมน้ำแห้งหมดเลยนะครับ เมื่อกี้ สิ่งที่พระองค์แบบ ฝันอ่ะมันดีแล้วถูกปะมีดีกว่านั้นอีกวันที่พระองค์จะเอากองเขา มันมีดีกว่านั้นอีกจากที่พระองค์ฝันนะมันดีอยู่แล้วถูกไหมมันมีดีกว่านั้นอีกจากที่พระองค์เนี่ยจะ เสด็จไปทำยุทธถีปกติ กองทัพอะเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือเกิดฤกษ์งามยามดีก่อนการเคลื่อนทัพก็คือเกิดพระบรมสารีริกธาตุอะลอยขึ้นมาลูกส้มเปิดส้มเกลี้ยงอะแล้วเวียนรอบกองทัพอะเวียนรอบแบบไหนเวียนรอบแบบทักษิณาวัตรอะทักษิณาวัตรหมายถึงการเวียนไปทางขวาที่เป็นสิริมงคลแต่ถ้าไม่สิริมงคลเขาเรียกว่า อุตราวัตรอุตราวัตรนะครับเป็นการเวียนที่ไม่มงคล เอาง่ายๆมงคลคือจะเวียนขวาถูกไหมเหมือนเวลาเราบวชอ่ะเราจะเวียนทางโบสถ์รอบโบสถ์ทางขวา3รอบแต่ถ้างานศพเราจะเวียนรอบเมรุถูกไหม3รอบทางซ้ายถูกไหมดังนั้นอันนี้พอเวียนขวาพระองค์ก็เลยยิ่งแบบเฮ้ย ฤกษ์งามยามดีชนะแน่วันนี้ชนะแน่บี ชนะแน่โอ้พระองค์มั่นใจว่าชนะแน่ก็เลย ยิ่งทำให้พระองค์เนี่ยมีความมั่นใจดูคำประพันธ์นะไปศึกษาเพิ่มนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรูปพระบรมสารีริกธาตุที่เอามาให้ดูเผื่อใครๆแบบเอ้ยเป็นแบบไหนครับอาจารย์อะไรเงี้ยดูได้นะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับช้างของพระนเรศวรแล้วก็ช้างของพระเอกาทศรส ช้างพระนเรศวรชื่อว่า เจ้าพระยาชยานุภาพไม่ธรรมดาไม่ใช่เจ้าพระยาชยานุภาพไม่ใช่ชยาวิชัยนะเจ้าพระยาชยานุภาพแล้วก็ช้างของพระ เอกาทศรสก็คือปราบไตรจักรทีนี้เหตุการณ์คือพอมันมีการเนี่ยเห็นไหมดูคำประพันธ์นะพอมันมีการสู้รบมันมีเสียงปืนเสียงอะไรกระหน่ำยิงตะตะตุ๊ตุ๊ตุ๊อะไรเงี้ยจนทำให้ ตกมันน่ะ ช้างของทั้งสองพระองค์เนี่ยตกมันแล้วก็วิ่งผ่าข้าศึกไปแล้วก็เหยียบข้าศึกเป็นจำนวนมากโอ้ยพระนเรศวรก็แบบถ้าเป็นครูพระนเรศวรก็จะดีใจถูกไหมบอกเฮ้ยตายหมดเลยอ่ะเหยียบข้าศึกเยอะมากเลยตายเหยียบพอเหยียบไปทีนี้สักพักหนึ่งเหตุการณ์ยิ่งกว่านั้น คือช้างพระนเรศวรวิ่งเข้าไปในผ่าเข้าไปท่ามกลางของศึกข้าศึกแล้วก็ฆ่าเหยียบตายหมดเลยแล้วก็ไปหยุดท่ามกลางข้าศึกแล้วก็หายตกมันพอหายตกมันถ้าครูเป็นพระนเรศวรก็จะบอกว่าก้านกล้วย คือ ใช่ไหม เหยียบมาแล้วมาอยู่ข้าศึกแล้วล้อมหมดเลยแล้วฟันตลบอบอวนแบบหมอกเมหมอกครึ้มท้องฟ้ามืดหมดเลยมองไม่เห็นอะไรเลย พระนเรศวรก็เลยทำไมอธิษฐานอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่คำประพันธ์เห็นไหมคำว่าเนี่ยเห็นไหมคำว่าอธิษฐานอธิษฐานต่ออะไรต่อ ชั้นพรหมต่างๆอ่ะ ชั้นพรหมต่างๆเห็นไหม ฉอชั้นฉอชั้นหมายถึงชอหมายถึง6ชั้น6ชั้นก็คือทำไมสวรรค์ทั้ง6นั่นเองก็คือชั้นต่างๆเลยจาตุมหาราชิกาลั่นไปดาวดึงยามาดูสิตนิมมานรดีแล้วก็ ปีนามิสวัสดีนั่นแหละประมาณนั้นนะเนาะขึ้นไป7ชั้นเลย6ชั้นนะสวรรค์ชั้น7คือพี่เจนะอ่ะ6ชั้นเลยก็คือไล่ไปเลย6ชั้น อ่ะจนเมื่อฝุ่นเนี่ยมันจางลงอ่ะพอฝุ่นมันจางลงพระนเรศวรก็ทำไมเห็นพระมหาอุปราชา แต่เห็นเยอะอ่ะเพราะว่าทำไมพระมหาอุปราชาทรงจัดทัพที่ เยอะเลยจัดทัพแบบเขาเรียกว่าอะไรเอาช้างทรงแต่งตัวเหมือนกันหลายตัวเลยหลายตัวเลยแล้วก็พระคนที่แต่งตัวเหมือนพระมหาราชาก็หลายคนเลยแล้วอยู่บนหลังช้างเหมือนกันทำให้เหมือนเขาเรียกว่าภาพลวงตาให้มันเยอะแบบหาไม่เจออ่ะจะได้ฆ่าไม่ถูกพระองค์อะไรอย่างเงี้ยแต่พระนเรศวรใช้พระปรีชาสามารถของตัวเองอ่ะก็คือดูจากอะไรช้างทรงที่มันจะต่างจากคนอื่นใช่ไหมมันก็ต้องแต่งเครื่องทรงที่มากกว่าคนอื่นถูกไหม แล้วก็เลยมองเห็นเห็นละช้างตัวหนึ่งไงเห็นคำประพันธ์นี้ไหมคำประพันธ์นี้เห็นไหมข่อยชี้เชิญนางก็คืออยู่ใต้ต้น บางคนบอกใต้ต้นสาราไม่ได้นะที่พระพุทธเจ้านะลูกนะอ่ะอันนี้คือสังคมนะอ่ะก็คือไปอยู่ที่ใต้เห็นไหมพอเห็นปุ๊บเนี่ยจากคำประพันธ์เห็นไหมผลแห่งฉายาไม้ข่อยชี้นำก็คือทำไมเห็นแล้วว่าต้นอยู่ใต้ต้นข่อยนั่นเองก็เลยเห็นแล้วก็ทำไมอ๋อช้างตัวนี้พิเศษกว่าคนอื่นแน่ๆแต่งตัวเต็มมากก็เลยเชิญออกมาแก่พระมหาอุปราชาก็คือมีการดำรัสท้าทายหรือพูดเพื่อให้พระมหาอุปราชาเนี่ยออกมาทำการรบกับพระองค์นั่นเอง โดยคำพูดของพระนเรศวรเห็นไหมเนี่ย หัสดีรณเรศอ้างอวสานนี้นา นับอนาคตการหนท้อง ขัตติยายุทธบรรหารคดคู่กันแห่คงแต่เผื่อพี่น้องตราบฟ้าดินกษัตริย์ก็คือทำไมออกมาลบเหอะเพื่อทำไมให้มันเป็นการรบครั้งนี้ของกษัตริย์สององค์นี้ทำไมเป็นที่จดจำเนาะของคนทั่วเขาเรียกของประชาชนเพื่อให้ประมาณนี้แบบเหมือนพูดประมาณว่าเอ้ยการรบครั้งนี้มันยิ่งใหญ่มากเลยนะอะไรเงี้ยถ้าเรามาลบกันทุกคนจะจดจำการรบของกษัตริย์อะไรเงี้ยทำให้พระมหาราชาทำไมยอมออกมาทำการรบ ออกมาทำการรบ ทีนี้พอทำการรบเกิดขึ้นมันก็มีการเขาเรียกว่าสู้การรบกันถูกไหมพอสู้การรบกันทีนี้กวีเนี่ยก็ได้เพิ่มคำประพันธ์เข้าไปเนี่ยคำประพันธ์เห็นไหมงามสองสุริยราชล้ำเลอพิษนาพ่อพางพัชรินภัยจิตศึกสร้างรือรามเริ่ม รณฤทธิ์ รบราบแลลือทุก เทศทุกทิศอ้างอึ่งไทยไปเทียมคือทำไมเป็นการรบที่ยิ่งใหญ่มากๆสวยงามอะไรมากมายไม่สามารถมีใครมาทัดเทียม การรบที่สวยงามแบบนี้ได้ นะครับเป็นการเล่าภาพการรบที่มีความสวยงามจริงๆต่อมา แล้วก็พรรณนาถึงการศึกนะครับโดยพรรณนาถึงการศึกเนี่ยเขาพรรณนาผ่านบทอาขยันที่เราท่องนะครับก็คือบัตรมงคลผ้าไทยทวารัตแหวนเวียงเบี่ยงเสียงสะบัดตกใต้อุบฮุบฮุบเงยงัดคอคดเสือกแฮเบนบ่ายงายแงนให้ท่วงท้อทีถอยก็คือทำไม มีการสู้รบกัน ก็คือสู้ทำกรบทนี้ทำให้เห็นการงัดกันการอะไรของช้างถูกไหมที่ทำยุทธหัตถีต่างๆทีนี้กูถามก่อนว่าเวลาเขาทำยุทธหัตถีเนี่ยพระกษัตริย์นั่งตรงไหน เนี่ยเราดูรูปตรงเนี้ยเห็นไหมกษัตริย์ไม่ได้นั่งบนบัลลังก์นะกษัตริย์ต้องนั่งอยู่บนคอช้างนะเพราะว่าถ้านั่งบนบัลลังก์ปุ๊บแล้วฟันปุ๊บคอขาดเลยนะอีกคนขับช้างไม่ได้ ดังนั้นต้องนั่งข้างหน้าเพื่ออาวุธและอาวุธที่ใช้เขาเรียกว่า อาวุธยาวๆปลายแหลมแบบนี้ ง้าวนะครับใช้ง้าวในการสู้รบครั้งนี้นะครับ ต่อมาพลอยพำเพียกท่าท่านในรนบัดราชฟาดแสงพลพ่ายฟอนพระเดชพระแสดงตนพระเดชผู้เข็นแห่ถนัดพระอังสาขอนขาดดาวโดยขวาสู้รบกันไปสู้รบกันมาไฟพระมหาปราชางัดช้างพระนเรศวรพระนเรศวรงัดของพระมหาปราชางัดกันไปงัดกันมาสุดท้ายพระนเรศวรเก่งมากรบได้แต่พระมหาปราชาไม่ได้พระมหาปราชาก็เลยโดนง้าวของพระนเรศวรฟัน นี่ขาดด้าวโดยขวาหรือคือขาดมาโดยทางขวาเลยฟุ๊บแล้วก็ทำไมอุรารานราวแยกยนสยบเอ็นพระองค์ลงทบหาวดิ้นเหนือคอคดซอนซบสังเวชวายชีวาสุดสิ้นสู่ฟ้าเสวยสวรรค์แล้วก็สวรรคตนั่นเองพอสวรรคตทหารทุกคนก็ทำไมถ้าตามหนังก็คือ วางอาวุธเลยกลัวหมดเลยก็จบการรบครั้งนี้ชัยชนะเป็นของพระนเรศวรนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่ให้เรื่องราวนะครับเล่าเรื่องราว องค์รวมของเรื่องรวมถึงคำประพันธ์เด่นๆที่ สามารถเอาไปใช้สอบได้หรือเอาไปท่องจำต่างๆได้นะครับ เพื่อเอาไปใช้ในการสอบเก็บคะแนนหรือสอบปลายภาคเนาะอ่ะนี่ก็เอาไว้ใช้เป็นองค์ความรู้ได้ เดี๋ยวคาบหน้าครูจะมาพามาวิเคราะห์ ว่าเรื่องนี้มีคุณค่าทางวรรณศิลป์ทางภาษาทางอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของภาพพจน์ต่างๆ อะไรบ้างที่เราเห็นแล้วเราสามารถเอาไปวิเคราะห์ในข้อสอบได้ อีกอันหนึงก็คือคำศัพท์เดี๋ยวเราจะมาดูคำศัพท์กันนะครับอ่ะทีนี้ วันนี้นะครับก็เอาไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันพระนเรศวรว่าลิลิตตะเลงพ่าย EP 2 นะครับ EP แรกเอาไว้เท่านี้ก่อน หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากการเรียนลิลิตตะเลงพ่าย นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย